สวัสดีคนราศีมังกรทุกคนด้วยนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเลยหากันจนเจอนั่นเอง เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนต้องการ support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันนะคะ วันนี้ตาใช้สำรับนี้นะ มาดูกันว่าความรักของคุณนะคะ ความรักของคุณในเดือน มกราคม คนราศีมังกรจะเป็นอย่างไร มาเริ่มมาวอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ โอเค วันนี้ตามาต่างจังหวัดนะคะ ตามีขาย หินแท้เสริมดวงทุกๆการสั่งซื้อจะมีของแถมให้ มีพวงกุญแจ มีแหวน แล้วก็มีกำไลข้อมือนะคะ ราคาเริ่มต้น 69 บาท ไม่รวมค่าจัดส่งเนาะ แล้วก็มีไพ่พิตาราเคิลนะคะ ผลิตครั้งเดียวนะคะ 66 ใบ keyword ภาษาไทย ภาษาอังกฤษนะคะ มีคู่มือออนไลน์ ซื้อกับตาจะถูกหน่อย 888 ไม่รวมค่าจัดส่ง ซื้อกับพี่ชับก็กดตะกร้าได้เลย มีขายคอร์สสอนไพ่ทาโร่แบบคลิป แล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิ 2 คอร์ส นะคะ เป็นแบบคลิปใน YouTube คอร์สแรกคือ ปลดล็อกความมั่งคั่งทางด้านการเงินดึงดูดเงิน คอร์สที่ 2 คือปลดล็อกเยียวยาปมความรักเพื่อดึงดูดรักแท้นะคะ โอเค ขอเช็คพลังงานคนโสดหน่อยค่ะ คนโสดราศีมังกรเป็นยังไงกันบ้างคะ คุณเจ็บมาเยอะจนคุณรู้สึกว่า ไม่เอาแล้วอะ ใช่ไหม คือมันมีความสัมพันธ์ทีไรมันก็แบบ มันต้องทุ่มเทให้เขาอะตลอดเลย หรือบางคนเจอคนนอกใจมาตลอดเลย จนคนรู้สึกว่า ทำไม ฉันก็เป็นคนดีนะทำไมฉันถึงเจอแต่คนแบบนี้หรือบางคนน่ะจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดตลอดเลยวิธีการมองมันนะคะ มันมีสองแบบ แบบแรกคือกรรมในใจในชาตินี้เนาะ คุณพ่อคุณแม่ เลี้ยงดูเรา แบบไหนคุณพ่อคุณแม่เป็นยังไง ดีกันไหม โอเคไหม พ่อปฏิบัติยังไงกับแม่แม่ปฏิบัติยังไงกับพ่อหรือคนที่เลี้ยงดูเราคนอื่นเขาปฏิบัติยังไง ในตอนที่เราเป็นเด็กอะ เราไม่สนใจความรู้สึกตอนโตเพราะว่ามันมีเหตุมีผลแล้วถูกไหมแต่ในตอนเป็นเด็กอะ คุณได้ความรู้สึกในเชิงความรักแบบไหนมา ตอนโตมันจะดึงดูดในแบบที่คุณเชื่อค่ะตั้งแต่เด็กจนโต ในกรณีที่สอง ถ้าไม่ใช่กรรมในชาติเนี้ยที่คุณเก็บเป็นกรรมในใจ เช่นเกลียดใครสักคนนึง เราก็รู้สึกว่าไม่อยากเจอคนแบบนั้นแต่คุณจะเจอวนไปเพราะคุณส่งพลังงานความเกลียดออกไป ในกรณีต่อมามันอาจจะเป็นกรรมในอดีตชาติก็ได้ค่ะที่ เขา จิตดวงนั้นน่ะมันมีอะไรบางอย่างที่ต้องมาชดใช้ คุณต้องชดใช้คืนเขาก็ได้คราวนี้ ลองมองในความเชื่อแล้วก็ความรู้สึกของตัวเองก่อนก็ได้ว่าเราให้ความเชื่อหรือความรู้สึกในเรื่องของความรักอย่างไร เรากลัวอะไร กลัวความสัมพันธ์พังกลัวโดนนอกใจ คุณก็จะเจอวนไปจนกว่าคุณจะเยียวยาแล้วแก้ได้ว่า ทำไมฉันถึงกลัว หาสาเหตุได้คุณจะ fix it ได้แล้วคุณจะ ดีขึ้นได้โอเคไหม หรือเจอคนเจ้าชู้เจอคนไม่จริงใจอะทุกอย่างมันมีเหตุผลอยู่แล้วอะค่ะมันเป็นเหตุเป็นผลหรือ มันมีบางอย่างเชื่อมโยงกันอยู่นะ คุณจะเห็นหรือไม่เห็น คุณต้องเห็นให้ได้ คนมีคู่เป็นไงจ๊ะพลังงาน คนมีคู่ก็โอเคนะ ก็มีความสุขดีคุณต่อ <laughs> ดูดวงบ่อย หรือ หนึ่งดาบคืออะไรอะความชัดเจน โอเค ก็โอเคค่ะ เพราะว่าคุณคนราศีมังกรที่เข้ามาดูแต่ว่าคุณเป็นคนมุ่งมั่นอยู่แล้ว คุณ ถ้าคุณจะสู้กับใครในความสัมพันธ์คุณก็ไม่ยอม คุณจะเชื่อในความถูกต้องของตัวเอง คุณกล้าที่จะพูด กล้าที่จะสื่อสารน่ะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงด้วย ค่อนข้างจะเป็นคนที่ อยากทำอะไรหรืออยากพูดอะไร ก็จะพูด แต่ว่าไม่ใช่ว่าอยู่ๆแบบ เฮ้ย ฉันไปหาเรื่องเขา มันไม่ใช่ค่ะ ถ้ามันมีอะไรบางอย่างที่มันคือมันความคิดมากบางอย่างอ่ะ คุณก็กล้าที่จะเจรจานะ คุณเป็นคนจัดการเก่งนะคะ พลังงานประมาณนี้ สำหรับคนมีคู่ก็ไม่ยอมหรอกเว้ย มาสิฟะ เป็นประมาณนั้นนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะ ขอดู energy คุณคนที่มีคู่เนี่ย คุณมองเขายังไง แล้วเขามองคุณยังไง คุณมองเขายังไง เขามองคุณยังไง คุณเป๊ะเกิน หยวนหยวนบ้างได้ไหม หยวนหยวนบ้างได้ไหม คุณมองว่าเขาเป็นคนอะไรอะไม่พูดหรอ คนเนี้ย หรือแบบไม่ยอมสื่อสารให้มันชัดเจนเหมือนคุณบ้างเลย นิ่งอยู่ได้ หงุดหงิดฝ่ะ แต่คุณมองว่าเขาก็เป็นคนที่ เก่งเหมือนกันนะ ในบางเรื่องนะคะ แต่ไอ้เรื่องที่มันแบบ มันปล่อยชิล มันก็ชิลเกิน มันจะมึน มันก็มึนเกิน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในมุมมองที่เขามองคุณ คุณเป๊ะเกินไป คุณ มันเหมือนคุณ มีความแบบ เวลามันเป็นสิ่งมีค่าอะไรอย่างงี้มั้ง แล้ว คุณ ยกตัวอย่างก็คือว่าถ้าคุณไปเที่ยวไหนอ่ะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าต้องไปที่นั่นเวลานี้ถึงเวลานี้อ่ะ ออกแบบตารางบางอย่างหรือเปล่าคะ เขารู้สึกว่าถ้าคุณต้องการให้เขาเปลี่ยนบางอย่างเนี่ย เขาอาจจะไม่สามารถทำได้ทันที แต่จะค่อยๆเปลี่ยนน่ะ เขาอาจจะไม่ได้แบบ ไม่เหมือนคุณที่แบบรวดเร็วอะ แต่เขาจะแบบช้าๆ ไม่พูด เฉยๆ ชิลๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็รักคุณนะ คนนี้นะ ขอดูหน่อย ในเดือนมกราคม คนราศีมังกร คนโสด เป็นไงจ๊ะ ในเดือนมกราคมคนราศีมังกร คนที่โสดจะเป็นอย่างไรคะ คุณยังมีความกลัวบางอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ที่มันอยู่ลึกๆที่คุณต้องไปจัดการ ถึงคุณอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรฉันอยู่ได้อะ แต่ถ้าคุณจะดึงคนที่แบบเนี้ยถ้าคุณรอ The Emperor หรือคุณอาจจะเป็น The Empress อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณต้องไปเห็นก่อนว่าคุณมี trauma หรือมีปมอะไรบางอย่างที่มันฝังเอาไว้แล้วอะว่าคุณจะดึงดูดคนแบบนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะมีคนเข้ามาก็ได้แต่ว่าคุณอาจจะไม่โอเคอะ หรือในกรณีนี้ก็คือว่าคุณอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างในชีวิตที่ต้องจัดการเยอะแล้วคุณก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของความสัมพันธ์และในอีกมุมมองหนึ่งก็คือว่ามีไปแล้วมันก็เจ็บแล้วมันก็จบแล้วมันก็กลัวเวลาที่เรามีความกลัวในความสัมพันธ์นะคะเราจะระแวงอยู่เสมอเพราะเราเป็นคนแบบนั้นอยู่ไหนทำอะไรจะกลับกี่โมงไปเที่ยวกับเพื่อนกี่คนอะไรเงี้ยเราจะไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้เลยแล้วเราจะเป็นคนที่ดันเป็นพลังงานความกลัวที่ไปกดดันคนนั้นน่ะเพื่อให้เขาออกไป เรามีความกลัวอะไรเรามีความยึดติดกับอะไรหรือเรามีความแบบ ไม่เชื่อมั่นในตัวเองด้อยค่าในตัวเองหรือเปล่าอันนี้ต้องไปเห็นก่อนหรือแม้กระทั่งเรามีความโกรธไหม โกรธที่เราทำแบบนี้ให้เขาอ่ะแต่เขาไม่ทำให้เราก็ต้องไปเคลียร์ไอ้สี่ธาตุเนี้ยให้มันสมดุลก่อนถามว่าจะมีคนเข้ามาไหม มันก็อาจจะมีแต่คุณไม่เอาอ่ะ คุณยังมีความกลัวมีความกังวลมีความคิด ในแง่ที่มันลบอยู่อะค่ะ ขอดูคนมีคู่หน่อย คนที่เป็นคู่ก็อยู่ด้วยกันแบบเนี้ยก็ค่อยๆไป แต่คราวนี้มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่อีกคนนึงไม่ค่อยพูดแล้วอีกคนนึงอาจจะรู้สึกหงุดหงิดก็ได้อะค่ะ อาจจะต้องมีการสื่อสารบางอย่างที่แบบ ไม่รู้เหมือนกัน อีกคนนึงพูดเยอะ อีกคนนึงไม่พูดหรือเปล่าความสัมพันธ์นี้ แต่ดูแล้วมันก็ยังเป็นคำว่ารักอะยังกลับมาหากันยังหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันอยู่ ถึงบางอย่างมันจะยังไม่ชัดเจน บางอย่างมันจะแบบ ไม่กล้าสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา แต่ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ ก็ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับ บางคนน่ะเขาอาจจะยังรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย บางอย่างเขาก็เลยยังไม่กล้าพูดก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะเขาเรียกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยละกัน นะคะสำหรับคนที่มีคู่นะ ก็โฟกัสและทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุด แต่ในขณะเดียวกันมันอาจจะมีกำแพงบางอย่างอะค่ะ ที่อาจจะไม่ได้พูด หรือว่ากล้าพูดบางสิ่งบางอย่างออกมา 100% มันอาจจะรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือว่าไม่กล้าก็ได้ แต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ มาดูคนโสดกันอีกแถวหนึ่งนะ ไปปิ๊งคนในที่ทำงานหรือเปล่า หรือไม่ก็ไม่สนใจความรักเลยแม่ แม่สนใจแต่งานเลยเพราะพ่อกับแม่ มันอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามานะ แต่คุณไม่มั่นใจ พอคุณไม่มั่นใจคุณก็จะตัด หรือคุณตัดสินเขา คุณไม่เปิดโอกาส เลย ก็ได้อะค่ะ เอาง่ายๆนะ เวลาคุณจะดึงดูดใครเข้ามาในเรื่องของความรัก คุณต้องมองที่ตัวเอง เลนส์ของตัวเองเท่านั้น ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกกับคำว่ารักยังไง ฉันรู้สึกกับคนรักของฉันยังไง ถึงยังไม่มีตอนเนี้ย คุณรู้สึกกับมันยังไง ถ้าคุณกลัว คุณจะไปดึงดูดคนที่กลัวเหมือนกับคุณ ถ้าคุณไม่เต็มในเรื่องของการรักตัวเอง คุณก็จะไปดึงดูดคนที่มันไม่รักคุณเข้ามา เพราะมันก็จะไม่รักตัวเองเหมือนกัน หรืออีกมุมหนึ่ง คุณไม่รักตัวเอง เขาไม่รักตัวเอง มาหากัน มันเติมกันเต็มไหม มันเติมกันไม่เต็ม เพราะว่า สมมุติว่าเขาต้องการให้คุณเติมแบบนี้ คุณต้องการให้เขาเติมแบบนี้ แต่เนื่องจากตัวเองไม่เต็ม ไม่ว่าจะเติมมากเท่าไหร่ มันก็ไม่เคยเต็มนะคะ มันจะมีรูรั่วเนาะ คราวนี้ คุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างว่า จะคุยไม่คุย แต่ตามองเห็นว่าอาจจะคุยแต่เป็นแค่ได้แค่เพื่อน หรือคุณอาจจะไม่สนใจเลย แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของการทำงานนะคะ ผู้โชคดี ที่เข้ามาหาคนราศีมังกรในเดือนมกรานะคะ ก็ ค่อยๆปรับกันไปเด้อ ขอดูคนราศีมังกรคนมีคู่หน่อยค่ะ ฝั่งคนที่ชัดเจนก็โคตรจะชัดเลย ฝั่งคนที่ยอมก็ยอมยอม มันอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังบางอย่างที่คุณก็พูดชัดแล้วนะ แต่มันเปลี่ยนไม่ได้อะ แต่ก็รักนะ ก็ ค่อยๆเปลี่ยนไป ถือว่าคุณสื่อสารชัดแล้ว ถ้าคุณยังรักกันอยู่ก็ไปต่ออะค่ะ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ เอ้ย มันหงุดหงิดเฟ้ย มันน่าผิดหวัง ทำไมเธอไม่เป็นแบบนี้ ทำไมเธอไม่เป็นแบบนั้น อันนี้มันก็เรียกว่าการยึดติดอะ ต้องการเปลี่ยนเขา ต้องการให้เขาเป็นเหมือนที่เราต้องการเนี่ยมันไม่ได้อะค่ะ มันเข้าใจว่าใจเขาใจเราอะ มันคนละแบบนะ มันอาจจะมีความหงุดหงิดเกิดขึ้น แต่ว่าคุณก็กล้าที่จะสื่อสารอยู่แล้วล่ะตาว่านะ ฝั่งคุณน่าจะเป็นคนที่กล้าที่จะสื่อสารมากกว่าฝั่งของเขาอะนะคะ ก็สู้ๆค่ะ พี่ไพ่แนะนำคนโสดว่าไงคะ โอ้ ถ้าคุณเห็นปัญหาว่าคุณคิดเกี่ยวกับเรื่องความรักยังไงอะ คุณจะแก้มันได้ แล้วคุณจะเจอคนที่ศีลเสมอ จริงๆค่ะ ขอดูคำแนะนำของคนมีคู่หน่อยค่ะ เหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยที่จะพยายามทะเลาะหรือเปลี่ยนคนอื่นเนี่ย ก็ไม่ต้องเปลี่ยน อยู่เฉยๆ ทำเท่าที่ทำได้ไม่ไหวคือไม่ไหวนะคะ โอเค พี่ตาวลอเคิลแนะนำคนโสดว่าไง เติมเต็มตัวเองก่อนจ้า พอคุณเติมเต็มตัวเอง พอคุณรู้ว่าคุณไม่ใช่คนแบบ ที่ไม่มีคุณค่านะ คุณคือคนที่มีคุณค่านะ คุณจะรู้สึกถึงความพิเศษของตน พอคุณรู้สึกถึงความพิเศษของตน คุณจะดึงดูดคนที่คิดว่าคุณพิเศษเหมือนที่กับที่คุณคิดว่าคุณก็พิเศษมา มันตรงไปตรงมา มันคือการเข้าใจตัวเองอะ แล้วเข้าใจว่าตัวเองมีพลังงานแบบไหน นะคะ ไพ่แนะนำสำหรับคนมีคู่จ้า บางทีบางอย่างอะ ก็อาจจะต้องวางมันบ้างนะคะ ไม่ต้องสู้กันตลอดก็ได้ คุณเปลี่ยนเขาไม่ได้ คุณเปลี่ยนได้แค่ตัวเอง <laughs> แต่รู้ว่าคนที่เข้ามาดูมีพลัง แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะแบบลอยไปลอยมาเหมือนน้ำอะนะ ก็สู้ๆนะคะ ก็คุณจะเหมือนกับ เข้าใจบางอย่างมากขึ้นน่ะในเดือนมกราคม แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปได้ ผ่อนหน่อย แรงหน่อย ผ่อนหน่อยประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนเสมอค่ะ คนราศีมังกร เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆค่ะ ตาไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า